นี่ครับพี่น้องครับนี่ ผลงานนะครับหลังจากที่ทำการฉีดพ่นนะครับตองดี้และก็อวันกาดไปแล้วเจ็ดวันครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับผมนี่ สำหรับหญ้าผือน้อยนะครับผม หรือว่าบางพื้นที่นะครับเพิ่นเอิ้นว่าหญ้าหั่งกาครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งเป็นผือน้อยนะครับที่บ่ทันได้ออกดอกครับพี่น้องครับ นี่ครับผมและนอกจากนั้นนะครับยังมีหนวดปลาดุกครับพี่น้องครับนี่ มีหนวดปลาดุกนะครับ หรือว่าภาษาอีสานนะครับเรียกว่าหญ้าไข่เขียดครับพี่น้องครับนี่ ผลปรากฏว่าตอนนี้ครับเบื้องต้นอาการนะครับลักษณะของต้นนะครับสิเป็นเหลืองๆเนาะ หลังจากเหลืองแล้วนะครับก็สิแห้งลงไปครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับผม นี่ครับพี่น้องครับนี่มีแต่ต้นผือ และก็หญ้าไข่เขียดอ้อยต้อยเลยทีเดียวนะครับผม ส่วนต้นข้าวของเราครับพี่น้องครับนี่ปุ้ยหอมนาคาครับพี่น้องครับนี่ บ่เป็นหยังเลยครับผมนี่ เพราะว่าขณะที่ฉีดนะครับผมนี่เขาทำการฉีด ไปเบิดนะครับทั่วพื้นที่เนาะผลปรากฏว่า สำหรับข้าวของเราครับผมนี่ ข้าวเหนียวนาปังนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับผม นั่นก็คือหอมนาคาครับพี่น้องครับนี่ ผลปรากฏว่างามดีคักปันยังครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาเฮามาลกเบิ้งนะครับ สำหรับต้นผือ กับหญ้าไข่เขียดเป็นไงผลปรากฏว่า โอ้ยนี่ครับนี่ตายหัวโกนเบิดแล้วครับผมนี่ เออ กระย้อนมันเหลืองกระย้อนมันแห้งคักแล้วไหมครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาลกเบิ้งอีกครั้งหนึ่งครับผม ผลปรากฏว่าใส่นิ้วกระดิกโอ้ยเบิ้งครับพี่น้องครับเนี่ย อุ้ยครับ ให้เรียบเลยทีเดียวนะครับผม เอานี่ครับพี่น้องครับนี่บรรยากาศแรงๆสำหรับมื้อนี้นะครับก็เลยมารีวิวให้พ่อพี่น้องป้องไปนะครับ ได้เห็นกันจ้าๆเลยทีเดียวนะครับส่วนตัวยานะครับที่เราใส่ในการกำจัด ต้นกกไส้นะครับหรือว่าผือนานะครับหรือว่าหญ้าไข่เขียดนะครับ หรือทางภาษาไทยเรียกว่าหนวดปลาดุกนะครับสิเป็นตัวยาชนิดใดนะครับไปเบิ่งกันเลยครับผมนี่ก็คือสารกำจัดหญ้านะครับทั้งสองชนิดนะครับอย่างที่ผมได้ว่าจาไปแล้วนะครับ หนึ่งก็คือตองดี้ครับผมนี่มีลักษณะเป็นผงครับพี่น้องครับนี่ ตองดี้นะครับเป็นกล่องนะครับ ซึ่งในกล่องนี้นะครับก็สิมีซองยาเนาะซึ่งซองยาในกล่องนี้มีทั้งหมดอยู่สิบซองด้วยกันครับพี่น้องครับนี่สิบ สิบซองเนาะ และในซองยานั้นก็จะเป็นยาผงนะครับผมผงเนื้อละเอียดเลยทีเดียวนะครับสำหรับตองดี้นะครับผม สามารถกำจัดวัชพืชในนาข้าวนะครับโดยข้าวไม่แดงไม่งานไม่บัดนะครับแล้วก็ไม่ตายครับพี่น้องครับนี่เนาะ งามเสยเลยทีเดียวนะครับผม ส่วนพระเอกตลอดกาลนะครับที่มาคู่กันกับตองดี้นะครับนั่นก็คืออวอนกาดครับพี่น้องครับนี่ คุณสมบัติของเขานะครับก็คือปรับสภาพน้ำนะครับ ที่ใช้ในการฉีดพ่นนะครับผมก็ใส่น้ำจากกุดจากบ่อจากห้วยนี่แหละครับผม ดังนั้นตัวของอวอนกาด ยู แอล วี นะครับตัวนี้ก็จะไปปรับสภาพน้ำ สภาพน้ำจากน้ำที่มี จากน้ำที่เป็นกรดนะครับหรือว่าน้ำที่เป็นด่างเนาะก็สามารถที่จะปรับให้น้ำนะครับมาอยู่สภาพความเป็นกลางนะครับนี่เนาะนี่คือคุณสมบัติแรกคุณสมบัติที่สองนะครับก็เป็นสารจับใบภายในตัวนะครับผมนี่สำหรับอวอนกาดของเรานะครับผมเอาสำหรับท่านใดนะครับที่มีวัชพืชในหน้าเข่าของท่านนะครับผมที่มีลักษณะดังกล่าวนะครับก็สามารถประสานมาได้ครับผมที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่นะครับหรือ อีกหมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับอย่าลืมประสานมากันแล้วกันนะครับผม เอาครับสำหรับแรงมือนี้ครับนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมกับทีมงานขอมลาผ้าจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บุ้ยคักบ่บานนี่นะครับนี่ผือนาครับผมนี่นี่หญ้าไข่เขียดครับผมนี่ ตายให้เรียบเลยทีเดียวครับผม